ครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์หน่อยนะครับกดติดตามนะ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นะเพื่อนๆครับวันนี้เรามาดูเป็นพระเหรียญเมืองกาญจน์นะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำวัดตะคร้ำเอนปี48นะอันนี้กล้องเดิมๆเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันนะครับว่ารมดำเดิมสนิทแห้งแก๊กเนี่ยเป็นไงนะครับองค์นี้ศึกษาได้ชัดเจนเลยนะครับว่าการรมดำของเขาเนี่ยค่อนข้างแห้งดีมากเนี่ยเพื่อนๆดู เห็นไหม จะแบบแห้งแบบเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ แห้งแบบนี้นะครับแล้วก็เห็นไหมมีรอยกำมะหยี่รอยอะไรเป็นธรรมชาตินะครับแบบนี้คือไม่บิ้วผิวไม่ทำอะไรทั้งนั้น แบบนี้คือเดิมมากนะครับเห็นไหมครับคราบการแห้งของน้ำมันก๊าซอะไรพวกนี้เห็นไหมจะเป็นคราบอยู่ครับ อันนี้คือหลักพิจารณาได้เลยนะครับว่า มีคราบแบบนี้นะครับเป็นพระที่เป็นผิวเดิมนั่นแหละเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วเราก็ดูความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ การแกะบล็อกของช่างเนี่ยค่อนข้างประณีตนะค่อนข้างแกะแบบเหมือนเลยนะครับเห็นไหมเหมือนหลวงพ่อดำเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับการแกะของเขาแกะรอยกระนงกระนกด้วยนะครับเห็นไหม รายละเอียดต่างๆเนี่ย เอาให้ครบนะเพื่อนๆเอาให้ครบเราจะดูพระแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ส่องทั้งหมดนะครับเห็นไหมพื้นผิวเหรียญเห็นไหมครับ เรียบตึงนะเห็นไหมตรงนี้ยังหลุมอยู่เห็นไหมครับ มีการแบบตรงมีตรงลุ้งตรงหนึ่งมีแบบผิวแห้ง ตรงนึงเห็นไหมครับมีคราบอะไรพวกนี้เห็นไหมอันนี้แหละพิจารณาได้เลยนะครับว่าเป็นพระที่เป็นผิวเดิมไม่ทำผิวเลยเนี่ยรมดำอย่างนี้เพื่อนๆค่อนข้างสวยงามนะครับรมดำแบบนี้ แล้วก็เป็นพระที่ดูง่ายเลยนะครับเป็นรมดำแห้งแบบนี้แทบจะไม่ต้องส่องความคมเลยนะส่องแค่ผิวเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับในการพิจารณาเกแท้เนี่ยเห็นไหมสำหรับองค์นี้นะครับเพราะว่ามีผิวที่แบบ สุดยอดมากนะเป็นผิวดูง่ายแบบนี้ เห็นไหม ผิวก็จะแห้งเลยนะ นี่ด้านหน้านะประมาณนี้นะด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยตัวอักษรก็คมดีเห็นไหมครับ ประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลังนี้เห็นไหมก็ยังแห้งๆหลุมๆเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ย ก็ค่อนข้างแบบเห็นไหมครับมีส่วนดำมืดแล้วก็มีส่วนแบบยังผิวออกหลุมอยู่เพราะว่าเขานอนกล้องเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจครับว่า เขาอาจจะแบบพลิกไปพลิกหน้ามาได้แบบเนี้ยแบบถ้าเราใส่ไว้ไม่ดีเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่จะโดนอากาศโป่งขึ้นมาโดนอากาศนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่ ติดกับกล้องไม่โดนอากาศสักเท่าไหร่เนี่ยทำให้แบบ ผิวแต่ละด้านของเขาเนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมตรงเนี้ยเริ่มเห็นทองแดงแล้วที่เป็นการรมดำเนี่ยเขาใช้เหรียญทองแดงในการรมดำนะครับเพราะว่า รมดำดีที่สุดนะที่ใช้ทองแดงเนี่ย พวกเงินหรือว่าทองคำอะไรพวกนี้เขาก็ไม่นิยมเอามาทำรมดำนะครับเพราะว่าทองแดงเนี่ยเป็นโลหะที่เกิดสนิมได้ง่ายนะเวลาเรารมดำเนี่ยก็กันการเกิดสนิมไปด้วยนะครับแบบนี้นะเราจะเห็นผิวทองแดงนะครับนี้ เห็นไหมครับ การรมดำนี่คือการป้องกันการเกิดสนิมนะนี่เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยรมดำไม่เต็มอะไรพวกนี้หรือว่าการรมดำหลุดล่อนครับไม่ได้เกิดจากการใช้เลยเพื่อนๆไม่ได้เกิดจากการใช้แต่ทำไมถึงหลุดล่อนล่ะเพราะว่าการ วางของเขาเนี่ยในกล้องหรือว่าการ ที่เขาโดนอากาศที่ไม่เท่ากันบนพื้นผิวเหรียญเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยจะรมดำไม่ติดหรือรมดำไม่เต็มหรือว่าอาจจะเป็นจากการรมดำมาตั้งแต่ที่โรงงานแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ย อาจจะเกิดข้อผิดพลาดการรมดำไม่เต็มหรือว่ารมดำจางไปได้นะก็คือรมดำไม่เข้มข้น พอเรารมดำจางๆก็เกิดเห็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพราะว่าผิวแห้งดีเห็นไหมเนี่ยแห้งอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆโอ้แห้งดีเลยมีการลดร่อนตามธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะครับเป็นพระที่ดูง่ายมากนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆก็สังเกตไว้นะครับการรมดำเดิมเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหม เนี่ยรมดำเดิมๆนะครับเห็นไหม ผิวเนี่ยจะหิ้งมากแบบนี้ โอเคเพื่อนๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อดำปี48นะก็ค่อนข้างน่าใช้ครับเป็นแบบ รูปทรงสวยงามนะครับแล้วก็เป็นรูปหลวงพ่อดำด้วยนะครับเป็นพระ ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองกาญนะหลวงพ่อดำวัดตะคำเอนนะครับ นี่เห็นไหมครับการแก้ของเราเนี่ยค่อนข้างอ่อนช้อยสวยงามนะ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอฝากหลวงพ่อดำวัดตะคำเอนไว้ด้วยนะเพื่อนๆหามาใช้กันนะครับใครดูคลิปนี้ก็หามาใช้สักหนึ่งองค์นะครับอนุรักษ์พระบ้านเกิดเมืองกาญนะ